สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับสู่รายการ mLOVEscene ครับ รายการสำหรับคนรักความบันเทิงในรูปแบบ unseen นะครับ ทางช่อง M Channel ครับ ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับประสบการณ์แบบ unseen ครับ ทั้งความสุข ความเศร้า ความเหงา ความดราม่าต่างๆ ของศิลปินเซเลบและก็ดาราที่เราเชิญมานะครับ ทุกๆวันเราก็จะมีอะไรมันๆแบบนี้นะครับ ในสถานที่ที่เขายังไม่เคยไป หรือเราไม่เคยไป หรือเขาอยากให้เราไปนะฮะ วันนี้แขกรับเชิญของเราครับ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่เพลงละครนะฮะ เธอแจ้งเกิดมาจากเวที The Voice นะครับซีซั่นแรกครับ หลังจากออกจาก The Voice มา เธอมาอยู่ค่าย V Record ครับ 1 ปีเท่านั้นเธอร้องเพลงประกอบละครไปกว่า 6 เรื่องนะฮะ เอาเรื่องดังเลย สามีตีตา นี่เธอก็ร้อง หรือเรื่องล่าสุดครับ พี่ติ๊กเจษฎาพรกับพี่แอนทองประสมครับ อย่าลืมฉัน เธอก็ร้องอีกแน่แต่วันนี้นะครับ เธอบอกว่าอยากจะมีมุมแบบแม่ศรีเรือนบ้าง อยากให้เราพามาทำอาหารครับ วันนี้อยากทำเบเกอรี่ได้ เราเลยพามาที่นี่ครับ ด้านหลังของเราฮะ Cooking Talk ครับ สุขุมวิท101/1ครับ เป็นสถาบันสอนทำอาหารและก็เบเกอรี่นะครับ วันนี้เธออยากทำเมนูอะไร เดี๋ยวเราให้เลือกเองครับ เป็นขนม เธอบอกว่าอยากได้ขนมฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ครับไปเจอแขกรับเชิญของเราเลยครับ
เจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่ ทุก
และแขกรับเชิญของเราครับ น้องฟิล์มบงกชครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่นี่
ฟิล์ม ไว้ท้องตุ้นเหรอเราเนี่ย
อยู่นี่ ไม่ใช่
อ๋อ ฟิล์มอยู่นี่ครับแหม
อยู่นี่ค่ะ หนูอยู่นี่
นักร้องสาวนักร้องสาว ตัวไม่สูงแต่เสียงสูง
อ๋อ
นะฮะฟิล์มนะครับ เรารู้จักกับเธอในการประกวด
ค่ะ
The Voice ซีซั่นแรกนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแจ้งเกิดเต็มๆกับ V Record เป็นนักร้องหญิงคนแรกของค่าย คนเดียวด้วยตอนนี้
ค่ะ
ในกลุ่มชายฉกรรจ์เป็น10 คนแบบนั้นรู้สึกไงบ้างฮะ
สวย
สวยเลยอย่างน้อยฟิล์มก็จะเป็นคนที่สวยที่สุดในค่ายตอนนี้
<laughs> ไม่รู้สึกว่าเราจะสวยค่ะ อย่างน้อยก็ระยะเวลานี้
คือถ้าเกิดใครเป็นผู้หญิงก็มาขอ test ในค่ายแมวอย่า ไปแย่งตำแหน่งฉันค่าย V Record ตอนนี้เปิดมาประมาณปีกว่าๆนะฮะตอนนี้ก็มีศิลปินรวมๆแล้วกี่คนนะ
ค่ะ น่าจะเป็น10เบอร์ได้ค่ะก็จะมีพี่เอจีรากรซิลเอบีนอร์มอล
ซิล เอจิรากร เอเบนอมอล
ฟิล์มโลแฟต
โลแฟต
SDF นอส
นอสยังอยู่เหรอเพื่อนเราเลยในห้องเดียวกัน
อยู่อยู่ <laughs> นอสยังอยู่ค่ะสุภรุต
สุภรุตสุภรุตนี่คู่ขวัญพี่เบียร์เลย
อ่า คู่ขวัญเขาก็มีตอนนี้ก็มีเยอะประมาณนี้ค่ะ
เยอะเหมือนกันแต่ทั้งหมดเนี่ยฟิล์มสาวคนเดียวฮะสวยสุดในค่าย
ซีสาวสุดค่ะคนอื่นแมน
ค่ายนี้เปิดมาสักประมาณ 2-3 ปีนะฮะฟิล์มเข้ามาอยู่รวมๆแล้วประมาณปีหนึ่งกับค่ายนี้ผมอยู่แกรมมี่มา8
ค่ะ ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีร้อง2 เพลง ฟิล์มอยู่ปีเดียวร้องกี่เพลงครับ
เพลงแรกอยากให้เธอได้ยินหัวใจใช่ไหมคะเพลงเนี้ยทำให้ฟิล์มเฮ้ยเมื่อกี้ลืมพูดถึง Yesterday Yesterday ก็อยู่ค่ายเรา
ร้องคู่กับ Yesterday
ใช่
ลืมคุณเขานี่เขาพาเรามาร้อง
แล้วก็ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาวีได้นี่พอ Yesterday เลยนะคะ
ใครคุณ
Yesterday ชวนมา featuring เพลงอยากให้เธอได้ยินหัวใจแล้วก็พอมันเพลงมันประสบความสำเร็จเนี่ย
ก็ได้เห็นของ
ใช่เขาก็เลยชวนมาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินใช่ไหมคะก็จะมีอยากให้เธอได้ยินหัวใจแล้วก็กระทันหัน
เพลงแรก ถนนหัน
แล้วก็สิ่งที่มันกำลังเกิดแล้วก็มีไม่ใช่ไม่รักประกอบละครวันนี้ที่รอคอย
ก็ แล้วก็
แล้วก็มีพูดอะไรไม่ได้สักอย่างประกอบละครสามี แล้วก็มี ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจประกอบละครสามีตีตราแล้วก็มีขอบคุณที่เธอเข้ามาประกอบละครเทิดพระเกียรติตอนลูกหนี้ที่รักแล้วก็มีละครอย่าลืมฉันเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ล่าสุด
ล่าสุดนี่เลย นี่ปีเดียวเธอทำอัลบั้มเต็มได้แล้ว
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณพี่ฟองเบียร์ขอบคุณผู้จัดละครทุกท่านค่ะที่แบบ
ของดี
ให้โอกาส
ก็ต้องมีอย่างนี้นะฮะเอาละครับวันนี้เนี่ยนะฮะในฐานะที่เป็นศิลปินสาวคนเดียวในค่ายอาจจะแบบว่ามีปมหลังว่าเราทำอะไรไม่เป็น
<laughs>
ทำเป็นไหม
ชอบก็อยากทำอะไรสาวๆค่ะพี่
สาวๆก็เลยวันนี้เลยชวนเรานะฮะ
<laughs> เพื่อแบบ
ให้เราพาน้องฟิล์มนะฮะร้องเพลงนี่ถือว่าโปรแล้วแต่เรื่องนี้ที่เธอทำไม่เป็นซึ่งน่าเป็นสิ่งแรกที่ผู้หญิงทำเป็น
อยากใช่แล้วจริงๆอยากทำมาตลอดอยากทำมากจะได้ดูเป็นสาวหวาน
ครับ สาวหวานดูแต๋วๆนิดนึงนะฮะอยากทำเบเกอรี่
แต๋ว
นี่คือความฝันเราเลย
คือรู้สึกว่าผู้หญิงทำเค้กเป็นดูสวยเลยอะ
ดูสวยเลย
คือแบบจากแบบเฮ้ยให้ความสามารถพิเศษอะไรอ๋อแบบทำเค้กอะค่ะ <laughs> เงี้ยดูสวยปะ อ๋ออยู่บ้านแบบอบคุกกี้อะค่ะ
ดี
ดีปะ ดูดี
อ้าว
เหตุผลมีแค่นี้แหละ
เดี๋ยวให้ทำแน่นอนทำเค้กทำคุกกี้เนี่ยแต่ว่าต้องคุยกันก่อนนะรู้จักฟิล์มให้มากขึ้นก่อนในช่วง
โอเค
The Guest นะครับคุณผู้ชมครับ
ได้ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะพาฟิล์มนะฮะไปเจอความฝันได้ทำขนมเองนะฮะวันนี้ได้เรียนทำขนมทำเบเกอรี่แน่นอนคุยกับฟิล์มก่อนในช่วง The Guest นะฮะคำถามแรกเลยเราเริ่มรู้จักฟิล์มมาจากการประกวดเวทีนั่นคือ The Voice ซีซั่นแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นมาของการประกวดครับอยู่ดีเราเห็นว่าเขารับสมัครแล้วเข้าไปประกวดว่าซีซั่นแรกหรือมีกลุ่มเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ค่ะ มันเป็นความสนุกของกลุ่มเพื่อนมากกว่าค่ะพอเราเรียนจบเราทำงานปุ๊บการร้องเพลงนี่เหมือนเป็นความสนุกแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยไอ้พวกที่เคยร้องเพลงด้วยกันเนี่ยแหละก็แบบเฮ้ยเป็นแฟนรายการ
ครับ อ่าฮะ อ่า ครับ
The Voice เนี่ยค่ะตั้งแต่อยู่เมืองนอกแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยไปไปลองดูหนุกๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีทั้งคนที่ได้ไปถึงรอบปลายหรือว่าตกตั้งแต่รอบคัดเลือกอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย
ครับ ลองดู ครับ ไปกันเยอะไหมเป็น10ไหม
ก็เป็น10อยู่ค่ะพี่ไปกันหลายคน
เป็น10 แล้วเข้าถึงรอบ blind audition กี่คน
โอ้ไม่ได้นับแต่ก็ขายไปเยอะ
หายไปเยอะสุดท้ายก็เหลือฟิล์มคนเดียวฟิล์มเข้าไปถึงรอบกี่คนสุดท้าย
คือ ใช่ ค่ะ ฟิล์มไปถึงรอบ8คนสุดท้ายค่ะคือจริงๆบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ไปด้วยกันแต่ไปเจอแล้วก็รู้จักกันอย่างเงี้ยก็เยอะแยะในรายการมากค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นรายการที่รวมความฝันของคนเรียกว่าแบบเคยลองที่อื่นมาแล้วมันยังไม่ตร่งกับเราที่นี่น่าจะเหมาะกับเราที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ ค่ะ
พอเริ่มได้มาเป็นนักร้องแล้วนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในค่าย V Record นี่นะฮะในค่ายนี้ก็จะมีรุ่นพี่อยู่หลายคนที่คอยให้คำปรึกษาเรามีใครที่แบบเราคอยแบบเอาเทคนิคจากเขามาไหม
ใช่ใช่ คือจริงๆมีพี่หลายๆคนนะคะที่แบบใจดีแล้วก็แบบ
ครับ อืม
มีอะไรก็เราปรึกษาได้ตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ถือว่าใหม่ในวงการ
แชร์ตลอด ครับ เป็นนักร้องใหม่แต่คือถึงมีความสามารถมาแต่ว่าเรื่องประสบการณ์
ใช่ คือร้องเพลงมาใช่แต่ว่าการร้องเพลงแบบจริงๆเป็นนักร้องจริงๆอะไรเงี้ยไม่เคยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อือฮึ
มีอะไรก็ถามเขาก็
มีใครสอนเรามั่งอย่างเช่น
อย่างจะมี ที่เคยขอคำแนะนำก็จะมีพี่เป็กซิลอะค่ะอย่างพี่ๆที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นศิลปินอย่างพี่ฟองเบียร์อะเป็นคนที่อยู่ในวงการเพลงมาตลอดก็ให้คำแนะนำเหมือนกันค่ะเขาก็จะเล่าเรื่องแบบเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่สมัยแบบพี่เต๋อ
พี่เบ้วงซิล ครับ อือฮึ พี่เต๋อ
เวลาพี่เต๋อคุมร้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็กก็จะแบบมีผู้ใหญ่เล่าให้ฟังมาอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นคำว่าสบายสบายของพี่เบิร์ดเนี่ยคือต้องอั
อ่าฮะสมัยยุคนู้นเลย ครับ ก ว่าจะหาคำว่าสบายสบายเนี่ยโอ้โหผมเคยฟังกัน
ดจนกว่า ใช่อัดจนกว่าเค้นจนกว่าจะได้คำว่าแบบสบายที่มันรู้สึกสบาย
สบายมันแบบอุ้ย
จริงๆอะสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะโชว์หน่อยดีกว่าเอาเพลงอะไรดี
ก็มีเพลงล่าสุดที่ประกอบละครอย่าลืมฉัน
เพลงล่าสุดของฟิล์มนะ อย่าลืมฉันอันนี้โอ้โหนั่นลืมหิวเลยนะฮะถ้าลืมฉัน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ลองดูครับมา
อาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีหัวใจ ไม่เหลือความทรงจำที่ผ่านมาอาจดูว่าฉันคนนี้ ไม่มีน้ำตา แต่ข้างในหัวใจ เจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่ ทุกวัน ต้องทำให้ดูว่าฉันไม่เป็นอะไร เจ็บแค่ไหนก็ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้ให้ฉัน หยุดคิดเรื่องเธอสักที
สุดยอดครับฟิล์มครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมล่ะพี่คิมแกไม่ยอมกดแน่ อย่างนี้เนี่ยย้อนกลับไปวันที่เราประกวดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ไอตอนที่แบบจังหวะที่แบบรอเขากดเนี่ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง
แล้วเราร้องไปถึงตรงไหนแล้วเขาถึงกด
ก็จำไม่ได้น่าจะท่านจะลืมไปก่อนค่ะตอนนั้นเราไปประมาณครึ่ง
ตอนนั้นร้องเพลงอะไร ลืมไปก่อน
หนึ่งแล้วมั้งคะ
ร้องไปครึ่งนึงเสร็จใครกดมามั่งพี่โจ
มีพี่โจ้คนเดียวค่ะ
พี่โจเพลงนี้สายพี่โจอยู่แล้ว
<laughs> พี่โจ้คนเดียวใช่แล้วก็ตอนนั้นแบบพอพี่โจ้กดหันมาปุ๊บนี่คือแบบเรียกว่าสติหลุด <laughs> คือ
คือแบบมันดีใจผสมมันเหมือนกับมันโล่งแบบแล้วร้องดีขึ้น
ใช่แล้วก็ร้องก็ไม่รู้ดีขึ้นหรือเปล่าแต่ร้อง
ร้องสบายขึ้นผมว่านะ
แบบ
ปล่อยๆแล้วแบบ
เละเทะไปตามเรื่องตามราวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร กี่คนที่เขา
มาที่เรื่องต่อไปคุณผู้ชมครับคนที่ร้องเพลงเพราะขนาดนี้เนี่ยเรื่องความจำเรื่องของเนื้อเพลงจำก็ยากแล้วนะเพลงมีตั้งเป็นร้อยเพลงต้องจำเนื้อให้ได้เสร็จโน้ตอีก feeling อีกการ blocking อีกต้องจำให้ได้ให้หมดนะฮะเรื่องนี้ฟิล์มไม่มีปัญหาแต่เรื่องหน้าคนลืมได้เคยครั้งหนึ่งเขาบอกว่าฟิล์มเคยเข้าไปทักนะฮะ
ใช่
ดูโอระดับตำนาน
ค่ะ
เป็นคนละคนเลยนะฮะทักคู่ไหนเป็นคู่ไหนครับ
คือ ขออนุญาตค่ะพี่คือแบบว่า ก็ปลื้มทั้งสองวงค่ะก็เดินเข้าไปทักพี่สมิธของ Smith and Chain หรือพี่สมิธหรือพี่เชนเนี่ยแหละ
เขาเป็นคู่นี้แหละเข้าไปถึง
แล้วหนูก็ แต่หนูว่าเขาคือ Smith and Chain เนี่ยแหละหนูก็เข้าไปคุยพี่หนูเนี่ยแฟนเพลงเนี่ยชอบวงพี่มานานแล้วค่ะสวัสดีค่ะเพลงรักสีส้มนี่พี่สุดยอดเลย
ทุย
แล้วเขาก็แบบ
มันจะมาเบิร์ดกับฮาร์ด
เราพูดอย่างเงี้ยนั่นมันบ้าการแล้วเขาก็นึกว่าหนูเล่นมุก
เล่นมุกอ๋อ
หนูก็แบบตลกอะดิ
ก็เลยรอดมาได้
แล้วก็เนียนเนียนใจพี่เขาแล้วก็กลับมาบ้านเออวะ
เนียน อ๋อ ดีไม่ทักพี่ป้อมพี่โต๊ะเป็นก๊อฟไหมแหมขนาดนั้นคู่ดูโอนะฮะ
ผิดวง อ๋อไม่ใช่ ใช่ค่ะเป็นคนความจำแย่มาก
อันนี้ก็ถือว่าลืม แย่มากเรื่องนี้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องสนุกของเราต่อไปเราต้องหัดจำเยอะขึ้นนะฮะทีมงานบอกว่าเราเคยถึงขั้น เคยหลับในด้วยเหรอเวลาขับรถอะ
อ๋อค่ะอันนี้อันตรายมากคือ
อันตรายมากเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นถ่ายฟิล์มทำเอเจนซี่โฆษณาค่ะแล้วก็ถ่ายหนังถึงเช้าอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบ
ยังไหว
ไหววัยรุ่นกำลังวังชามาดี
นั่นแหละ ครับกี่โมงแล้ว
ก็ขับไป ประมาณ8 โมงเช้าละเราจากเราน็อกรอบมาเราไม่ได้นอนทั้งคืนเรามาถึง 8 โมงเช้า
จากดึก น็อกรอบมาถึง 8 โมงเช้าแล้วก็น็อกรอบมาแล้วมา
เราก็แบบเฮ้ยร้องเพลงเสียงดังอะไรอยู่ในรถเฮ้ยสบายสบายอะไรว่าไป
สบายสบาย
พอถึงทางที่มันต้องจอดรับบัตรหน้าบ้านแล้วอะค่ะเออคือแบบว่า แล้วก็แบบ พักแป๊บหนึ่งแล้วมันวูบไปตอนไหนไม่รู้จริงๆคือมันเป็นอารมณ์แบบเท้าออกน่าจะปล่อยจากเบรกอะแล้วก็จุ้มชนกับรถข้างหน้า
แล้วไง ก็ชน แล้ว <laughs> ดีมันยังไม่แรงหลังจากนั้นเกิดอุบัติเหตุแต่ว่ามันดีที่มันไม่แรงก็เลยมีการแบบว่า
ใช่ก็เลยไม่ได้นอน
ไม่ให้นอนหลังจากนั้นตื่นเลยไหมเคลียร์ประกันยาวตื่นเลยนะ
อยู่ดีเพราะว่าเคลียร์ประกัน ตื่นเลยเรียกว่าตื่นเลย
ยังมีเรื่องราวลึกลับของฟิล์มนะครับที่เรายังไม่รู้เรื่องราวที่ยังไม่เคยเปิดเหมือนกับถุงใบนี้เบรกหน้าเราจะมาคุยกันต่อแต่เป็นเรื่องความรักมั้งนะความรักของเธอจะเป็นยังไงเบรกหน้ารู้เรื่องกันครับหัวใจฟิล์มว่างเปล่า
อ๋อ ลึกลับ อ๋อ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
เริ่มต้นครับขั้นตอนแรกครับคุณครูครับ
แป้งสาลีลงไปก่อน
แป้งสลีมีลูกแมวเมียว
ลูกแมวเมียวนั่นมันหนูมาลี